ทำนายความฝัน เลขนำโชค ฝันว่าหลบซ่อนตัวเพื่อหนีจากคนร้าย ฝันว่าหลบซ่อนตัวเพื่อหนีจากคนร้าย ฝันว่าซ่อนตัว ฝันว่าซ่อนตัวเพื่อหนีคนที่คิดร้ายแปลว่าอะไร ฝันว่าซ่อนตัว เพื่อหลบหนีคนที่ ประทุษร้าย ฝันว่าซ่อนตัวเพื่อหนีคนที่คิดร้าย แปลว่าอะไร ไพ่ขึ้นไม่ดีเลยอ่ะ มันก็มีคนคิดร้ายคุณนั่นแหละ คุณถึงฝันแบบนั้นน่ะ คุณรู้ดีอยู่เต็มอกอ่ะ ว่าตอนนี้มันมีคนที่ คิดร้ายคุณเนี่ย เหมือนคนเอาดาบมาจี้ เหมือนคนเนี่ยพยายามจะลักพาตัว แล้วก็เนี่ยบ้านถล่มพังทลาย เฮอร์คิวลิส ทำลายบ้านจนพัง หมายความว่า มีคนต้องการจะแก้แค้นคุณน่ะ ฝันว่าหลบซ่อนตัวเอง ฝันว่าหลบซ่อนตัวเอง เพราะว่ามันมีคนที่ต้องการจะ แก้แค้นคุณ ซึ่งคุณก็รู้ดีเนี่ย เป็นคน วางเพลิง เนี่ย ไพ่ขึ้นไม่ดีหมดเลย ถ้าให้พูดนะ เนี่ย เป็นคนวางเพลิงเผาหอคอย นักรบต้องการที่จะ ถล่มยึดป้อมปราการ ก็คือเป็นทหารพยายามจะตีป้อมปราการให้แตก อันนี้ก็เป็น วิหารถูกพังด้วยจอมพลังแซมสัน จอมพลังแซมสันหรือเฮอร์คิวลิสเนี่ยพังวิหาร จอมพลังเฮอร์คิวลิสเนี่ยพังวิหาร คนแคระทั้งสี่พยายามจะลักพาตัวสโนไวท์ นักรบแห่งไฟ นักล่าฆ่าหัว นักล่าฆ่าหัว ปลอมตัวเป็นโสเพณี มอมเหล้านักรบให้หลับ พอนักรบหลับก็ตัดคอ เอาหัวไปขึ้นเงินรางวัล นักโทษที่โดนจับ ฝันแบบนี้แปลว่ามันมีคนคิดร้ายคุณนั่นแหละ คุณเองก็รู้ตัวดีอยู่แล้วว่าตอนนี้มันก็มีคนที่คิดร้ายคุณน่ะ ซึ่งคุณเองก็ รู้อยู่แล้วว่าตอนนี้มันมีเรื่องเดือดร้อนเข้ามา ศัตรูจะมีชัยชนะเหนือคุณ จะมีคนเอาความลับของคุณไปพูด คุณรู้สึกเศร้าโศกเสียใจและรู้สึกเป็นทุกข์ ช่วงนี้คุณน่ะมีความผิดหวังในรุนแรง ท่านจะพบกับเรื่องฉาวโฉ่ มีคนเอาเรื่องส่วนตัวของคุณไปพูดในทางไม่ดี คนรักของคุณเนี่ยเริ่มไม่ซื่อสัตย์ มีคนจ้องหาเรื่อง มีคนคิดร้าย แต่คุณเนี่ยก็เป็นคนที่เข้มแข็งและสามารถ ต่อสู้ คุณก็จะสามารถ แก้ไขปัญหาได้ คนที่อยู่รอบตัวคุณเนี่ยแวดล้อมไปด้วยคนขี้อิจฉา การที่คุณฝันว่าหนีไปซ่อนตัวเนี่ยแปลว่า คนที่อยู่แวดล้อมคุณเนี่ย คนที่อยู่ แวดล้อมตัวคุณน่ะ ก็มีแต่คนอิจฉาริษยา ไพ่7ใบไปทางเดียวกันหมด นั่นก็คือมีคนคิดร้าย เนี่ยมีคนเป็นนักฆ่า เป็นคนจะลักพาตัวแซมสันหรือเฮอร์คิวลิสเนี่ยทำลายวิหาร แต่เอ๋มองว่าไพ่ใบนี้ก็คือเป็น นักรบอะ ทำลายวิหาร แล้วก็ ทหารเผาป้อมปราการ ทหารเนี่ยรวมกำลังพลกันจะโจมตียึดป้อมปราการ หมายความว่ามีคนคิดร้าย ให้ระวังคุณกำลังจะถูกคนทำร้ายก็ได้นะ ช่วงนี้คุณควรจะสวดมนต์ ทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวร ท่านควรจะสวดมนต์และทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวร สะเดาะเคราะห์หนักเป็นเบาค่ะ เลขนำโชค 370 370 แล้วก็ 10 370 370 แล้วก็ 10 รับดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มา เอจะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิปขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ